ใช้ชีวิตที่อเมริกาเนี่ยเวลาไปช้อปปิ้งซื้อกับข้าวเข้าบ้านเนี่ยค่าใช้จ่ายเยอะไหมหลายๆคนถามออมถือว่าเยอะนะเพราะว่าเราอยู่กันแค่2คนสามีภรรยาเข้าใจปะทุกอย่างที่ซื้อก็จะเป็นของออมประมาณแบบ
ถ้าสำหรับออม แล้วของ
80-90% นะสามีเองเขาไม่ค่อยได้กินอะไรพวกนี้นะคะคือเขาจะสั่งอาหารที่แบบคุมน้ำหนักมามีบ้างเมนูที่เขาชื่นชอบผัดกะเพราอะไรอย่างเงี้ยออมก็จะทำให้เขากินนะคะแต่นานๆทีออมจะไปช้อปปิ้งประมาณ
ก็มี อาทิตย์หนึ่ง
2-3 ครั้งบางทีก็4ครั้งนะคะคือบอกไม่ได้เพราะว่าแล้วแต่อารมณ์ว่าวันนั้นอยากอาหารซีฟู้ดที่นี่ถ้าสำหรับคนทั่วไปเขาก็ไม่ค่อยได้กินกันหรอกค่ะแต่อย่างออมเป็นคนที่ชอบกินซีฟู้ดมากนะคะก็คือซื้อเท่าไหร่ก็คือซื้อไม่เบื่อซื้อได้เรื่อยๆครอบครัวเวลาเขาไปซื้อของเข้าบ้านนะซื้อกับข้าวอะไรเงี้ยเขาจะจดเลยนะคะอันนู่นหมดไอ้นี่หมดแต่สำหรับออมคือไม่เคยจดใดๆทั้งนั้นค่ะคือไปซื้อไปช้อปปิ้งแต่ละครั้งคือตามใจตัวเองล้วนๆเวลาก็คือลากรถเข็นมานะคะเดินผ่านอะไรชอบอยากกินสิ่งนั้นซื้อหยิบเลยค่ะไม่มีคำว่า
กินอะไร บางอะ ล้วน
no สำหรับออมอยากรู้ว่าค่ากับข้าวต่อเดือนของออมเท่าไหร่นะคะคือบอกไม่ได้ค่ะเพราะว่ามันเยอะมากเพราะว่าออมซื้อสเปะสปะนะคะออมไม่ได้มีกฎเกณฑ์เหมือนคนอื่นครอบครัวที่เขาประหยัดหน่อยเขาก็จะไม่ได้ซื้อของแบบออมนะคะแต่อย่างของออมคือกินไปเถอะความสุขอะแกเข้าใจปะ
บางคน ถ้าครอบครัวเขา